สวัสดีครับ ช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับลงกลึง อันนี้เป็น เห็นสภาพนี้ไม่ใช่ข้อเหวี่ยงที่ร้านทำนะครับ เป็นข้อเหวี่ยงลูกค้าครับส่งมาแก้ ก็คือตอนมาเนี่ย ศูนย์ไม่ได้ครับ ศูนย์ไม่ตรงแล้วก็ ยื่นมาแบบ หลวมอะครับเอาเหล็กเคาะค้อนเคาะตีเข้าออกได้เลยครับไม่ต้องอัดนะครับ ก็มาแก้ครับเชื่อมห่วงใหม่ครับ แล้วก็มาเชื่อมครอบใหม่ครับมาแก้ครับ นี่แก้แล้วก็ได้แค่นี้ครับ ก็คิดกันไปกันเองนะครับ1,000แล้วกันครับรวมส่งครับ อันนี้มาเปลี่ยนก้านด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูศูนย์กันครับ ข้อเหวี่ยงนี่ ที่สำคัญก็มีก้านเนี่ยแหละครับ ก้านแน่นก้านดีแล้วก็ ห่วงดีนะครับอัดแบบแน่นตึงไม่เชื่อมข้างโอกาสบิดก็จะไม่มีครับแล้วก็ความนิ่งครับ ถ้าเกิดว่าห่วงตึง ห่วงตึงก้านดีแต่ว่าไม่นิ่งก็โอกาสขาด โอกาสบิดก็ง่ายครับ โอกาสที่รถจะวิ่งก็ ไม่ค่อยจะมีครับถ้าข้อไม่นิ่ง เพราะว่าถ้าฝั่งซ้ายไม่นิ่งนะครับ เอาฝั่งซ้ายก่อนครับ ถ้าฝั่งซ้ายไม่นิ่งนะครับ จานไฟชนกับมัดไฟชนกับบันเซอร์แน่นอนครับทำให้รถไม่มีรอบครับจุดระเบิดไม่ตรงเวลาที่สมควรจะจุดครับ แล้วก็สองข้างขวาครับ ถ้าข้างขวาไม่นิ่งก็ ปลายข้อเหวี่ยงจะขาดง่ายนะครับคัดเท้าถ้าคัดมือก็จะไปงัดกับฝาคลัตช์ครับ ทำให้เครื่องยนต์หอนได้ครับวีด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 นะครับ ที่ใส่ประกอบกันแล้ววึ่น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 มีเสียงหอนนะครับนั่นแหละครับข้อเหวี่ยงบิดครับ นี่ครับ นี่เขายืดมาแล้วนะครับแค่มาแก้ห่วงแล้วก็ครอบแล้วก็เปลี่ยนก้านครับ ตั้งศูนย์ใหม่ เป๊ะเลยครับเป๊ะเลยครับนี่ก็พร้อมส่งแล้วนะครับ ลูกค้าจากสตูลครับรอรับได้ครับ ก็สนใจทำข้อเหวี่ยงยืดข้อเหวี่ยงก็ ติดต่อได้ครับวันหนึ่งทำได้3ตัวแล้วนะครับตอนนี้3วัน10ตัวครับ ติดต่อได้ครับ 063-964-5239 ครับ ช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับอันนี้เป็นข้อ125นะครับ ชัก7ก้านโมโนครับ แท่นยืดของเราใหญ่มาตรฐานครับ งานออกมาดีเนียนแน่นอนครับมีรับประกันไม่ต้องกลัวครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่รับชมและติดตามมาโดยตลอดครับ